วันนี้ก็จะมา เอาอาหารไปให้ปลาคาร์ฟนะอันนี้เขาเรียกว่าแหน นะแหน อาหารธรรมชาติ นะปลาคาร์ฟมันชอบกินอาหารธรรมชาติเหมือนกันสลายหางกระรอก เอามาลงตีกินวันเดียวเกลี้ยง นี่ก็ทดลองมั่ง ที่เอามือจับนี่ไม่ใช่อะไรหรอก นะเพราะว่าถ้าเอา สวิงมาตักหรือว่าเอาตะแกรงมาตักเนี่ยมันก็จะได้ปลาหางนกยูงไปด้วย นะปลาหางนกยูงมันก็จะถูก ไปอยู่บ่อโน้นมันก็จะไม่ถูกกับเขา อ่านี่ก็เราได้ ได้แหนได้แหนครึ่งขัน นะปลาคาร์ฟมันเห็นมามันก็จะวิ่งมาเลยนะ วิ่งมารอวิ่งมารอ อ่ามารอเต็มเลยนะปลาคาร์ฟมารอเต็มเลย ทดสอบเลยกินไหม อ่า กินไม่ค่อย อ่าจะเห็นกินชุบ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 นิดหน่อย อันนี้ปลาคาร์ฟคอกแรกนะ คอกรุ่นพี่นะรุ่นพี่สามเดือน บางตัวก็โตเร็วบางตัวก็โตช้า นะแต่มัน มันจะค่อยๆกินนะค่อยๆกิน แต่มันชอบกิน มันชอบกินชอบกิน เดี๋ยวต้อง ให้มันลายๆให้มันลายๆหน่อยมันจะได้ลอย มันลอยๆหน่อยให้มันลอยๆหน่อยลอยๆลอยๆหน่อย อาหารธรรมชาตินะแหนสลาย ปกติก็จะให้หัวอาหารหัวอาหาร แต่วันนี้ก็อาหารเสริมนะอาหารเสริมธรรมชาติ อ่าก็จะเห็นมันกินอยู่นะมันจุ๊บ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  อ้าวดูดูดูนะ ก็จะ ลอยลอยลอยไปนะอาหารธรรมชาติอาหารธรรมชาติ มันก็จะไม่แย่งกันเท่าไหร่อาหารธรรมชาติ <laughs> ไม่เหมือนหัวอาหาร ไม่เหมือนกับอาหารปลา อืมซูมเข้าไป มันจะเห็นมันดอกกินครับจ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 ับ อืม อืม กินอาหารธรรมชาติมั่ง ปรับปรับนะ ปรับระบบปลาเนี่ย การขับถ่ายของปลาจะได้เป็นธรรมชาติได้รับอาหารธรรมชาติบ้าง ปลาจะได้แข็งแรง ลูกปลาข้อคอกแรกนะคอกแรก ก็จะได้ปลา มันก็จะมีสีดำๆด้วย <laughs> ปลาสีสีปลาบ้าน สีปลาท้องไร่ท้องนา ปลาคาร์ฟที่เป็นสีสีก็ จะได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบตัวนะยี่สิบตัวประมาณยี่สิบตัวนะ ที่เหลือก็ เป็นปลาสีปลาท้องไร่ท้องนา สีปลาธรรมชาติ ปลาหนึ่งคอก แต่นี่ก็คงเป็นที่สายพันธุ์นะ สายพันธุ์ที่เราซื้อมาคงเป็นสายพันธุ์ เป็นฟรีในบ้านเรานะเป็นลูกผสมที่เขาเลี้ยงในบ่อผสม อ่า ก็เลย ได้พ่อพันธุ์ได้แม่พันธุ์ที่ ที่ไม่ไม่บริสุทธิ์ <laughs> ปลาที่ออกมาก็เลยเป็นสีเหมือนกับปลา ธรรมชาตินะ บางตัวก็สีเหมือนปลาในบางตัวก็เหมือนปลานิลปลาตะเพียนนะ <laughs> อ่า มีตัวตัวเผือกๆนะดังนั้นที่ปลาคอกเดียวกันนะแต่ก็ออกมาเป็นหลากหลาย แต่ตอนนี้ก็กำลังกินนะกำลังแย่งกันกิน แย่งกันกิน กินดีเหมือนกันนะกินดีเหมือนกัน นี่ผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งก็หมดแล้วเนี่ย มาเมื่อเช้านี้ให้ แหนไปหนึ่งครึ่งขัน นะ อ่าดูสินะปลาพอไม่เห็นมาก็จะมารอเลย ดีใจมากเลยพอมองเห็น อืม เรียบร้อยหมดไปแล้ว นะแหนครึ่งขัน ไม่เหลือหรอหมดเกลี้ยง อ่ามารอนะ รอรอ รอ ปลากินเก่งมาก กินเก่งมากเก่งมาก กินทั้งวันนะปลา แหนหนึ่งชามเกลี้ยงไม่เหลือหรอ อ่าก็ให้หัวอาหารเสริมเข้าไป อ่าทีนี้ก่อนแหนก็กินไปแล้วอาหารธรรมชาติ นี่ก็เสริมหัวอาหารเข้าไปอีก อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้นี่ตัวเมีย ที่เป็นแม่พันธุ์นะด่างๆสีส้มนะ ดำดำส้มดำส้ม ดำส้มนะเป็นแม่พันธุ์ แม่พันธุ์แม่พันธุ์ นี่พ่อพันธุ์สีแดงหางยาวนะ โฮเมด พ่อพันธุ์